ต่อจาก part เมื่อกี้ที่อยู่ตรงนั้นแหละ ต่อไปไปโตเกียวไปโตเกียว เฮ้ย เฮ้ย ถึงเวลาเรียนแล้วว่ะ เฮ้ย ครึ่งแล้ว โอ้ อะไรวะ เล่นได้แป๊บเดียวเอง โอ้ งั้นขอแบบฆ่าเมกาก่อน โอ้ยอย่าแย้งสิ ตัวเล็ก โอ้ ตัวเล็กเล่นอะไรเนี่ย โอ้ โอเค ไปเรียนก่อน